สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงของราศีมังกรนะคะ เป็นการทำนายโดยรวมอาจจะไม่ตรงกับทุกคน ยังไงก็ฟังเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ ส่วนการแบ่งวันที่หมอก็จะพิมพ์ไว้ทางด้านล่างนะคะ สิ่งดีๆก็รับไว้ สิ่งไม่ดีต่อใจก็ทิ้งไปนะคะ หมอขอขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจ ขอบคุณนะคะ ส่วนท่านใดที่เข้ามาใหม่หมอก็ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ มาค่ะเรามาเริ่มกันเลย ชาวราศีมังกรไพ่พลังงานหลักได้ The Devil The Devil คือใบนี้เนาะ จริงๆไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำตัวของชาวราศีมังกรนะ เป็นไพ่เป็นราศีแห่งการต่อสู้ ชอบความเสี่ยง บางคนคุณอาจจะเป็นเพศที่สามก็ได้นะ หรือบางท่านช่วงนี้คุณอาจจะ รู้สึกหน่วงๆนะ ติดบ่วงติดห่วงอะไรหรือเปล่า หรือว่า อาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับทางด้านอะไรที่เปิดเผยมากไม่ดีก็ได้นะ ขายเหล้าขายบุหรี่การพนัน บางคนอาจจะเป็นเซ็กทอย <laughs> อะอะอะไรที่เป็นสายสายที่เปิดเผยมากไม่ได้นะอ่าเป็นบ่อนการพนันก็ได้ แต่ว่าถ้าไม่ใช่ว่าเราทำงานด้านนี้ มันอาจจะเป็นช่วงที่จิตใจเรามันมีความหน่วงหน่วง มันไม่มีอิสระเนาะ ก็ถ้าเราไม่เป็นอย่างนั้นก็ระวังช่วงนี้เนาะ ให้ระวังเกี่ยวกับพลังงานที่อะไรที่เป็นสายสีเทาๆ อาจจะเป็นช่วงที่เราต้องมีทางเลือกอ่าไม่ค่อยโปร่งใสเนาะ สิ่งที่เข้าไปแล้วออกยาก ยากที่จะออกมาจากสายนั้นได้ อาจจะเป็นการเสพติดเกี่ยวกับการพนันหรือเป็นการอะไรที่มันเป็นความสุขที่ฉับฉวย ก็ให้คิดให้ดี ช่วงนี้ก็อย่าหวั่นไหวต่อสิ่งยั่วยุ ถ้าถ้าเป็นคนทำงาน ถ้าเป็นเรื่องงาน สายเปิดร้านบาร์ เปิดร้านเหล้า บ่อนการพนัน บางคนคุณอาจจะทำงานด้านนี้เนาะ อาบอบนวด หวย อะไรอย่างเงี้ย อะไรที่มันเสี่ยงต่อการ ผิดกฎหมายให้ช่วงนี้ก็ให้ระวังเนาะ หรือก็แม้แต่การการเสพติด สิบแปดบวกทั้งหลาย เป็นพลังงานของคนที่ชอบความเสี่ยงหรือรวยทางลัด หรือถ้าไม่อย่างนั้นถ้าคุณเป็นคนที่ใช้ชีวิตเรียบง่ายธรรมดา ช่วงนี้ก็ระวังเกี่ยวกับคนที่คิดไม่ดีคิดไม่ซื่อนะ หรือพวกสิบแปดมงกุฎทั้งหลายนั่นแหละ คนคิดไม่ซื่อกลลวง หรือโดนพวกต้มตุ๋นเข้ามาหลอกลวง หรือบางคนอาจจะเป็นเรื่องของการงานเนาะ ด้านการงาน อาจจะมีการช่วงชิงผลงาน ตำแหน่ง จะเป็นเรื่องของงาน การติดต่อต่างๆเนาะ ต้องใช้เส้นสายถึงจะได้นะ ถ้าไม่อย่างนั้นเราอาจจะเจอเด็กเส้น อาจจะมีการใช้เส้นสาย ไม่ควรไว้ใจใครมาก จะทำให้เสียใจ ช่วงนี้ก็ระวังอาจจะเป็นจิตใจของเราก็ได้นะที่ไปยึดติดเสพติดกับอะไรมากเกินไป ก็คงจะแตกต่างกันออกไป บางคนอาจจะเป็นเรื่องของงาน ถ้าเป็นเกี่ยวกับการเงินก็อาจจะเป็นเงินที่เปิดเผยมากไม่ดี ถ้าจะพูดไปการเงินก็คงยังไม่ดีนักนะ อาจจะต้องสูญเสียเพราะความหลงผิดไปช่วงระยะหนึ่ง ตกอยู่ในภาวะลุ่มหลง หรือมีลับลมคมใน ก็ควรระวังพลังงานด้านลบๆสีเทาๆทั้งหลายเนาะ อะไรที่ผิดกฎหมาย ผิดศีลธรรม ทำให้ผูกมัด อะไรที่เสี่ยงกับ อิสรภาพของตัวเอง ถ้าเป็นสายที่เกี่ยวกับด้านผิดกฎหมายเนาะ มันจะเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางด้วย แต่ถ้าเป็นน้องๆอาจจะเป็นเสพติดอะไรนะ เสพติดเกมมากเกินไปก็ได้นะ เกี่ยวกับ เข้าง่ายออกยากนั่นแหละ สิ่งเสพติดทั้งหลายทั้งปวง ช่วงนี้ก็ให้ระวังตรงนี้นะ ที่ผ่านมาก็เป็นสิบดาบนะ บางท่านอาจจะเป็นเรื่องของการงาน บางท่านอาจจะเป็นเรื่องของการเงินเนาะ หรือบางท่านอาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพก็ได้นะ เป็นเรื่องของปัญหาอุปสรรคนะ ปัญหาก็ค่อนข้างหนัก บางคนอาจจะเป็นการล้มเหลวทางความคิด ความรู้สึกที่พังทลายลง หรือก็อาจจะเป็นความเจ็บปวดที่มากมายที่ได้รับ บางคนอาจจะเป็นเรื่องของการคิดมากเนาะ คิดมากจนพอ หรือบางคนอาจจะเป็นเกี่ยวกับภาระหนี้สิน บางท่านอาจจะเป็นเรื่องของการงาน เป็นการเปลี่ยนงานย้ายงาน หรือก็ตกงาน ปัญหาของชาวราศีมังกรคือมีความลังเลนะ การตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกทางไหนเนาะ บางทีบางคนอาจจะมีความรู้สึกอยากเดินออกไปจากจุดที่เป็นอยู่เนาะ รู้สึกไม่ปลอดภัย ไพ่บอกว่าให้หันไปมองประสบการณ์ที่เราได้เจอมา ประสบการณ์ต่างๆนานา หรือปัญหาที่เราเจอมา จะทำให้เรามีความรู้ที่จะจัดการ หรือว่าสิ่งที่เราเคยผิดพลาดไป จะช่วยให้เราได้ตัดสินใจได้ดียิ่งขึ้น ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น อนาคตได้เดท เป็นการจบสิ้นการเปลี่ยนแปลง เป็นการจบกับบางสิ่งบางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่ หมายความว่าสิ่งที่ไม่ดีที่ผ่านมา มันกำลังจะจบลง บางท่านอาจจะหมายถึงได้เดินทางไปต่างประเทศ แต่ทางด้านการงานบางท่านอาจจะเป็นการเปลี่ยนงาน ย้ายงาน ตกงานก็ได้นะ หรือบางคนอาจจะเป็นเรื่องของ คู่นะ อาจจะมีการเลิกลากันเกิดขึ้นก็ได้ ชาวราศีมังกรไพ่ก็ออกมาพลังงานก็ค่อนข้างจะเตือนให้ซอฟๆอ่ะเนาะ ไม่ว่าจะทำอะไรช่วงนี้ควรระวัง มีโอกาสที่เราจะเผชิญอุปสรรคอย่างที่เราไม่เคยเจอมา ช่วงนี้ก็ลองมาสำรวจตัวเอง ว่าตอนนี้จิตใจเราไปผูกติดยึดติดเสพติดกับอะไรมากเกินไปไหม หมอแนะนำให้แก้เคล็ดนะการร่วมทำบุญถวายโลงศพ ก็จะดีนะคะ ผลของบุญจะหนุนส่งดวงชะตาของเราให้ดีมีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปพอไพ่ออกมาแต่ละใบเนาะหมอจะเน้นเรื่องเกี่ยวกับเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับอะไรไปพัวพันกับอะไรที่มันเป็นข้อผูกมัดผูกพันเรา สิ่งที่ เข้าง่ายออกยากสิ่งเสพติดทั้งหลายเนาะ เพราะถ้าเราเข้าไปยุ่งเกี่ยวมันจะส่งผลต่ออนาคตอย่าลืมว่าการคิดและการกระทำของเราในตอนนี้ก็คือดวงชะตาของเราในอนาคตนะคะ จริงๆแล้วชาวราศีมังกรคุณเป็นคนที่มีความพอใจ มั่นใจภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองมี เก้าถ้วยเป็นการได้รับการเติมเต็มในสิ่งที่ต้องการนะบางคนคุณอาจจะออกแนวมีความสุขมีความพอใจมีความมั่นใจเกินเหตุด้วยนะ <laughs> อาจจะมีแค่เก้าก็คิดว่าตัวเองมีสิบแล้วนะอะไรประมาณเนี้ย <laughs> คิดว่าตัวเองมีดีแต่จริงๆก็มีดีนะ ไม่ว่าทางด้านความคิดสติปัญญาคุณถือว่าอยู่ในจุดสูงสุด บางคนคุณอาจจะออกแนวดื้อเงียบนะ <laughs> หรือว่าเจอปัญหาอะไรถ้าคุณแก้ปัญหาด้วยความคิดสติปัญญาไหวพริบของคุณคุณสามารถแก้ไขได้นะคุณเป็นคนฉลาดเป็นคนที่มีไหวพริบในเชิงธุรกิจด้วย มีความฉลาด บางคนอาจจะเป็นหัวหน้าคนเนาะมีลักษณะนิ่งๆดูมั่นคง เป็นคนที่ค่อนข้างไปทางวัตถุนิยม มองโลกในความเป็นจริงเป็นคนที่มีความมั่นคงต่อความคิดของตัวเองเด็กถือเหรียญขึ้นมามีการพิจารณาอะไรบางอย่างนะบางท่านอาจจะเป็นการรอคอย พิจารณาโอกาสที่เข้ามาบางท่านอาจจะเป็นเรื่องของการงานบางท่านอาจจะเป็นเรื่องของการเงินการลงทุน มีการเฝ้ารออะไรบางอย่างอยู่ใช่ไหมไม่ว่าการเงินหรือการงานช่วงนี้ชาวราศีมังกร ไม่ค่อยเด่นเนาะบางคนอาจจะเป็นการเปลี่ยนงานย้ายงานตกงานด้วย ระวังเกี่ยวกับมันอาจจะเป็นเรื่องของจิตใจเราว่าไปผูกมัดผูกติดกับอะไรบางอย่างมากเกินไปบางคนอาจจะเป็นรักมากเกินไป ห่วงมากเกินไปก็ได้นะทีนี้เรามาดูด้านความรักกันค่ะความรักไพ่พลังงานหลักได้ The World The Tower King ถือเหรียญแปดเหรียญ The World บางท่านอาจจะคุยกับชาวต่างชาติ หรือคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล หรือไม่ใครสักคนอาจจะมีการเดินทางไปไหนสักที่ก็ได้ บ่งบอกถึงการเก็บเนื้อเก็บตัว อยู่ในโลกส่วนตัวไม่วุ่นวายกับใครในช่วงเวลานี้ เหมือนคนที่มีจุดอิ่มตัวอะไรบางอย่างเกิดขึ้น บางทีบางสิ่งบางอย่าง มันอาจจะ น่าจะเดินทางมาถึงจุดหนึ่ง ที่จะต้องมีการหมุนเวียน แล้วก็เปลี่ยนไปแล้วก็ได้ หรืออาจจะเป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างอิ่มตัว สุขก็อิ่มตัวแล้ว ทุกข์ก็อิ่มตัวแล้ว ก็เลยไม่ค่อยอยากไปตื่นเต้นกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วสักเท่าไหร่ ไปอยู่ในโลกส่วนตัวของตัวเองดีกว่า ไปทำโน่นทำนี่ บางท่านอาจจะมีการจบความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งมา เป็นการจบบริบูรณ์ คือจบแล้วจบเลย เป็นการจบที่ไม่อยากรื้อฟื้นขึ้นมาใหม่ เก็บเนื้อเก็บตัวอยู่ในโลกส่วนตัวไม่วุ่นวายกับใคร The Tower ขึ้นมา The Tower บ่งบอกถึงความสัมพันธ์รากฐานไม่ค่อยแข็งแรง ถ้ายังไม่เคยทะเลาะกันถล่มกัน บางทีอาจจะเป็นความรู้สึกในใจ ความต้องการหลายๆอย่างรู้สึกไม่ปลอดภัยก็ได้ อาจจะมีการทะเลาะ หรืออาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกระทันหัน ทำให้ต่างฝ่ายต่างเสียความรู้สึกต่อกันก็ได้นะ คาดหวังไว้เยอะ คาดหวังไว้สูง สุดท้ายความคาดหวังพังลงมา ทำให้พังพินาศไปเลย ถ้าเกิดขึ้นนานแล้วก็คือตอนนี้เรายังรู้สึกถึงความพังนั้น รู้สึกถึงชีวิตของเรา สถานการณ์ของความไม่ปลอดภัยสักเท่าไหร่ เราไม่แน่ใจว่ามันจะระเบิดเมื่อไหร่ หรือระเบิดไปแล้ว บางคู่อาจจะระเบิดไปแล้วนะ ที่ผ่านมาได้ควีนถือถ้วย บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ควีนถือถ้วยที่ผ่านมาเขาเหมือนคนที่อาจมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้รู้สึกไม่สบายใจ เหมือนคนที่คิดวนไปซ้ำมาเกี่ยวกับเรื่องราวเก่าๆ ปัญหาเก่าแล้วหาทางออกไม่ได้ อาจจะยังรู้สึกมีความรักความผูกพันกับเขาอยู่มากๆ แต่ว่าที่ผ่านมามันอาจจะทำให้เรารู้สึกแย่ก็ได้นะ เหมือนคนที่เคยหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้กับใครสักคนหนึ่งไป แต่ว่าความสัมพันธ์มันอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ มันอาจจะทำให้เรารู้สึกแย่ก็ได้นะ เหมือนคนที่มีความกังวล ความทุกข์ในใจก็มีมากอยู่ด้วยเช่นกัน สี่ถ้วยมาในตำแหน่งปัญหาของคุณ สี่ถ้วยบ่งบอกถึงการรอคอย บางท่านอาจจะ เขาอาจมีรอคอยอะไรบางอย่างอยู่ แต่ว่ารอแล้วรอเล่าสิ่งที่รอก็ยังไม่มาสักที สิ่งที่มีเข้ามาก็ยัง ไม่อาจจะยังไม่ถูกใจเรานัก บางท่านอาจจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามา แต่ว่าก็ยังไม่สามารถจะดึงดูดความสนใจเราได้มากพอก็เป็นไปได้ ได้ไม่มากพอกับสิ่งที่เรารอคอยอยู่ก็เป็นไปได้ หรือบางท่านอาจจะเหมือนอาจจะยังมีความไม่แน่ใจไม่มั่นใจกับอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้นะ ใครคนหนึ่งอาจจะเหมือนหยิบยื่นนำเสนออะไรบางอย่างให้อีกคนหนึ่ง อีกคนก็เหมือนจะรับ จะรับก็ไม่รับ จะปฏิเสธก็ยังไม่ใช่ อาจจะ อยากหยิบยื่นนำเสนอให้กับคุณ เข้าหาคุณ อยากที่จะสานความสัมพันธ์ พัฒนาความสัมพันธ์ แต่อาจจะสลับกันก็ได้นะ อาจจะเป็นตัวคุณที่พยายามที่จะนำเสนอให้กับเขา แต่เขาเหมือนคนที่ปิดประตูตายก็ได้ ตัวเขาได้นายถือเหรียญ อัศวินเหรียญเนาะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดินกันมังกรพฤษภ ณ ตอนนี้เขาอาจจะเหมือนคนที่อยากจะไปโฟกัสเกี่ยวกับความรู้สึกของตัวเอง อาจจะเป็นเรื่องของงานเรื่องของเงิน บางคนอาจจะเป็นเรื่องของการศึกษาเล่าเรียนก็ได้นะ แปดเหรียญก็ขึ้นมา ปั๊มเงิน อัศวินถือเหรียญเป็นคนที่ค่อนข้างโลกส่วนตัวสูง มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำ อาจจะเป็นช่วงที่อยากจะไปโฟกัสที่ตัวเองเป็นหลัก ใครจะทำอะไรจะรู้สึกอย่างไรก็แล้วแต่ เอาตัวเองไว้ก่อน มีความรักตัวเองมากขึ้น อาจจะใช้ชีวิตประจำวันในเรื่องของงาน เรื่องของเงิน หรือการศึกษาเล่าเรียนก็ได้นะ น่าจะเป็นแบบเป็นลักษณะใช้ชีวิตประจำวันของตัวเองไปเรื่อยๆ ทำตัวปกติ แปดเหรียญขึ้นมาเนาะ แปดเหรียญเป็นไพ่ของความสม่ำเสมอ คือเคยรู้สึกยังไงก็รู้สึกอย่างนั้น ความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มีอะไรหวือหวา ไม่ได้มีความตื่นเต้นอะไรมากมาย มันมีความราบเรียบ ความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยมีการขยับเขยื้อนสักเท่าไหร่ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ข้อดีของมันคือไม่ได้แย่ลงไปกว่าเดิม หรือบางท่านอาจจะเหมือนทำตัวตามปกติ ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น บางท่านอาจจะพยายามไปก้มหน้าก้มตาทำงานเก็บเงินอย่างเดียวเลยก็ได้ หรือบางท่านอาจจะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทำเหมือนเขาไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรมากมาย อนาคตได้สามดาบ บางคู่อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นปัญหาคาราคาซังมา เป็นปม เป็นแผล ทิ่มแทงในจิตใจ แก้ไขไม่ได้ รู้สึกเจ็บปวด หรือบางความสัมพันธ์บางท่านอาจจะเป็นปัญหาที่เกี่ยวกับเราสองสามคนก็ได้นะ มีปัญหาคาราคาซังมาแล้วยังไม่สามารถแก้ไขได้ อัศวินถือถ้วยมาในตำแหน่งความคิดของคุณ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก อัศวินถือถ้วยอาจจะมีอาการอยากพูดอยากคุยอยากเข้าหาบริหารเสน่ห์ของตัวเองก็ได้นะ อยากเข้าหาแต่เป็นลักษณะของคนที่ยังไม่ได้ใส่เต็มหรือจริงจังมากนัก อาจจะเป็นลักษณะแวบมาแล้วก็หายไป เป็นใคร เป็นชาวชาวราศีมังกรหรือเป็นเขานะ <laughs> คิงถือไม้เท้ามาในตำแหน่งความรู้สึกในใจคุณ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟก็ได้นะ อาจหมายถึงยังเฝ้าสังเกตการอยู่ ดูสถานการณ์อยู่ อาจจะเป็นลักษณะที่ไม่ได้เดินหน้าหรือถอยหลัง ดูสถานการณ์ แต่ก็ยังไม่ปล่อยวาง บางท่านช่วงนี้อาจจะเหมือนคนที่ต่างคนต่าง ที่อยากจะไปโฟกัสเรื่องของงาน ต่างคนต่างหันหลังให้กัน แล้วก็หันไปโฟกัสด้านการงาน มุ่งมั่นเกี่ยวกับการทำงาน จริงจังกับการทำงาน ก็เหมือนคนที่ยังไม่สามารถปล่อยวางความรู้สึกของตัวเองได้ ยังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่ แต่ว่าเราอาจจะเหมือนคนที่ ดูใจเย็นมากขึ้น มีความนิ่งมากขึ้นก็ได้ แนวโน้มได้ห้าเหรียญ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดิน ห้าเหรียญเป็นความสัมพันธ์ที่น้อยอกน้อยใจ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะห่างซึ่งกันและกันเกิดขึ้น อาจจะเป็นต่างคนต่างคิด ต่างคนต่างเข้าใจ แล้วพยายามคิดแทนไม่หันหน้ามาคุยกัน อาจเป็นตัวของคุณที่พยายามรักษาระยะห่าง หรือเป็นใครของคุณที่พยายามจะรักษาระยะห่างกับคุณ เป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะห่างซึ่งกันและกัน เป็นไพ่ของคนที่มีอคติในใจ บางท่านอาจจะมีความรู้สึกว่าถูกทอดทิ้งก็ได้นะ ต่างคนต่างคิด ต่างคนต่างเข้าใจ เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะเหมือนไล่จับกันเป็นวงกลม หากันไม่เจอในช่วงระยะเวลานี้ ระยะนี้หันหลังให้กันนะ ต่างคนต่างหันไปโฟกัสการงานการเงิน อาจจะใครจะคิดอย่างไร ใครจะทำอะไรก็ไม่อยากสนใจแล้ว ก็น่าจะเป็นลักษณะ ต่างคนต่างอาจจะหันมาโฟกัสตัวเองมากกว่า ในช่วงระยะเวลานี้ ความรักก็จบแค่นี้นะ ทีนี้เรามาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรชาวราศีมังกร สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าทำอะไรให้ช้าลง ให้คิดถึงจิตใจผู้อื่นมากกว่าผลงาน แต่งตัวให้ดูดีเสมอ ดวงเป็นดวงโดยรวมอาจจะไม่ตรงกับทุกคน ยังไงก็ฟังเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ หมอขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟัง ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจ ขอบคุณนะคะ ท่านใดที่เข้ามาใหม่หมอก็ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ อยากให้หมอดูดวงส่วนตัวให้ก็แอดไลน์หมอเก็บค่าครูนิดเดียว แอดไลน์ก็สามารถแตะเพิ่มเพื่อนทางด้านล่างนะคะ หรือจะทักมาทางเฟซทาง TikTok ก็ยินดีค่ะ เฟซชื่อตะวันทอแสงฟ้ามีดาวนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพให้ดีที่สุดนะคะ บุญรักษานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย